กลับมาใน Toilet Tower Defense อีกครั้ง ซึ่งวันนี้จะมารีวิว unit ที่แข็งแกร่งเป็นแบบต้นๆของเกม นั่นก็คือเจ้า Hyper Upgrade Titan Speakerman นั่นเอง ซึ่งใครที่สงสัยว่าเราได้มาจากไหน เราได้มาจากร้านเคมช็อปภายในราคาแค่ 155 บาทเอง ซึ่งเป็นราคาที่ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ราคาถูกด้วย อ่ะ เรามาอ่าน status กันก่อน damage เริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 up max 20,000 วง 25 up max 55 cooldown 1 วิ up max 0.25 DPS 2,500 up max 80,000 ซึ่ง DPS เยอะมากๆ และเป็น unit ที่แข็งแกร่งที่สุดภายในของเราด้วย ภายในตัวของเรานั่นเอง อ่ะ เรามารีวิว unit ตัวนี้ที่โหมด clock กัน ซึ่งวันนี้เราจะมาเดี๋ยว แปลกๆแฮะ เมื่อกี้พักพัก ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Hyper ในโหมดนี้กัน อันดับแรกเราต้องวางเจ้า Cupid Camerawoman กับตัวฟาร์มเงินพวกนี้ให้ แล้วก็อัพให้ max ก่อน โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันตอนไททันมา Hyper Upgrade Titan Speakerman เขามีราคาวางอยู่ที่ 2,000 แบบ 2,000ถ้วนๆเลยนะ ไม่ใช่ 2,500 เราจะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ นี่คือ character ของเขา โอ้ ก็เท่อยู่นะ แต่เลเซอร์มันดูแปลกๆแฮะ ไอเนี้ยไม่ต้องไม่หลุดอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีไอป้อมปราการอยู่ อ่ะ เรามาอัปเกรดแต่ละขั้นกัน ซึ่งขั้นแรกเขาจะมี damage อยู่ที่ 2,500 วงอยู่ที่ 25 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 1 วิ มา อัพขั้นต่อไป 4,000 ตอนนี้เขาจะเป็นยิงละ เมื่อกี้เขาปล่อยเลเซอร์เฉยๆ เขาจะมี damage อยู่ที่ 3,500 วง 35 แล้วก็ cooldown 0.5 วิ อ่ะ อัพขั้นต่อไปเลย เขาจะมี damage อยู่ที่ 6,500 ระยะ 40 cooldown 0.5 วิ อ่ะ อัพขั้นต่อไป 15,000 อัปเกรดมาปุ๊บ เขาจะมี damage อยู่ที่ 14,400 ระยะ 45 cooldown 0.4 วิ ขั้นต่อไป 35,000 เลยนะ ขอฟาร์มเงินสักแป๊บหนึ่งวิเอามาอีก 2,000 เอามาอีก 2,000 โอเค เขาจะมี damage อยู่ที่ 20,000 ระยะ 55 cooldown 0.25 วิ ถือว่าเป็น unit ที่ OP มาก ๆ เลย ถ้าเราไม่ได้ไซทิคอกแมนคงไม่ได้อัปเกรดตันละ คงอัปเกรดตันตอนท้ายๆ เราจะมาลองวางอีกตัวว่า แค่เปิดแค่พวกนี้สามารถผ่าน clock ได้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่า ไม่คิดว่าน่าจะได้อยู่แหละ เพราะว่า Hyper มัน damage เยอะด้วยไงแถม ตีเร็วด้วย ไม่ใช่พวก damage แรงๆที่มันตีช้าๆ พวกเมส พวกชิวอะไรเงี้ยแต่ชิวมันตี 0.5 นะ damage ก็ 5,000 ด้วย เออ มันไม่นับเป็นตัว damage แรงแล้วกันนะชิว เพราะว่า shield damage แค่ 5,000 เอง DPS ก็ 11,000 เอง Hyper ดีกว่าเยอะ โอเค เราก็มารอเงิน 35,000 เพื่อที่จะอัพ Hyper ต่อ วิตัวนี้โดน stun ไอ้นี่มันโดน stun อะเดี๋ยวมันจะมันโดนจากนั่นไงมิววิ่ง เฮ้ยมิววิ่งมิววิ่งปืน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวมิววิ่ง TV Man ในโหมด Nightmare นะ เพราะว่าโหมด Clock ไม่น่าจะไหว โอเค ให้ Hyper โจมตีไปก่อน แนะนำนะ ในโหมด Clock อะให้วาง Hyper แค่3ตัวพอไหว สบายมากถ้ามี Hyper แค่3ตัว แต่ว่าเราจะวางเหนือกว่า3ตัว เดี๋ยวไปเจอกันตอนบอสเลยทีเดียว wave ที่ 49 กับ Hyper ทั้งหมด 4 ตัว มาดูกันว่าจะผ่าน wave 50 ไปได้ไหม ซึ่งก็คือ wave บอสของนั่นเอง อ่ะ เรารอบอสนำมาก่อน โอเค แล้วขอวางตัวนี้เพิ่มมีวิ่ง TV Man อ่ะ เพื่อ stun toilet ให้ได้เยอะขึ้น แล้วก็ตรงนี้อีกตัว ราคาไม่พอ อีก 5,000 เพื่อน โอเค มาเรามาลุ้นบอสกัน ว่าเราสามารถ defeat บอสได้หรือเปล่า ไม่มี Future Large Clock แต่ว่ามีไอ้นี่มาแทน Scientist Clockman น่าจะกันได้อยู่เพราะว่า Scientist Clockman สามารถสร้างกำแพงได้ ให้มีวิ่ง stun ไป ใครคิดเหมือนเราบ้างว่าไอเวลาบอสชนไปแล้วอะเลือดลดไปเอ้ยไป cooldown มันจะเร็วมากๆ เอ้าแตกไปละสองไปกอด Scientist Clockman ต่อสองแล้วแตกไปแล้วสองแล้วก็กำแพงสุดท้ายกันได้หรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่ากำแพงมันแตกไปแล้วไม่เป็นไรอ่ะรอบอสจะตายยัง ตายตายโอเค สวย อ่ะ ก่อนที่เราจะไปจากกันในคลิปนี้เรามาเปิดกล่องก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดในตู้สุ่มอีกอันนี้ไม่ได้เลยเลย เกลือกว่า Time Case อีก จะได้ unit ไปหาแลกเป็นไอ้ Large Clockman โอเค มาแลก Lucky Boost ก่อน 4 ขวด 3 4 โอเค จากนั้นไปที่สุ่ม แล้วจากนั้นก็ boost น้ำยาไปก่อน แล้วก็สุ่ม auto sell basic uncommon rare โอเค สุ่มไปวิด epic 2ตัว สุ่มอีกรอบ โอ้โห เกลือ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปจากกันในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงราคาของ Hyper ก่อน ปัจจุบันเลย Hyper ราคาตกมาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะตอนเนี้ย เมื่อก่อนอ่ะเขาจะมีราคาอยู่ที่20,000 gem ตอนนี้เขาลดมาเหลือประมาณ16,000 15,000นี่แหละถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ราคาเนี่ยที่เราเจอในตลาดเดี๋ยวพาไปดูในตลาดให้เห็นเองกับตาเลยมัน แค่นี้จริงนะเราไม่ได้โกหกนะมาไปดูกันไปดูพร้อมๆกัน อ่ะวิธีไปพาซะวิธีไป trading plaza ให้ พิมพ์แบบนี้ โอเคแล้วจากนั้นก็ teleport ไป ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่อีเขาเปิดขอได้ขอได้เฮ้ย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 โอ้โห มาเฉยไททัน Firework Man นี่เนี่ย16,000จริง ขอเอาอันนี้ก่อนอัปเกรด Camera Spider มาจริงด้วย มาได้ไงก่อน โอ้ยังไม่เข็ดกับตะกี้อีกเหรอ ยังไม่เข็ดกับตะกี้อีกเหรอ โอ้ ดูร้องกันทั่วตลาดวด ร้องกันทั่วเอาอีกแล้วอีกแล้วอย่านะอย่าเกลือนะโอ้นี่เกลือ 100% ก็ 19.95% อ่ะมันความเกลือขนาดไหน เกลือ 100% เปิดไปนั่นจะไม่มีทางได้และอีกคนตะกี้มันได้ไงก่อน นอดอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะช่างมันโอ้200,000เลยอ่ะ ก่อนที่เราจะ จากกัน มาซื้อ unit ก่อน ซื้อ unit ก่อน ซื้อ unit ก่อน ตัวอะไรดี40 gem ซื้ออะไรโอ้โห Titan Cameraman 1,000 gem โอ้ใครมันขายเนี่ย ใครมันขายวะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ <laughs> Mythic มีตัวไหนหลักสิบไหมนี่ไง X Launcher Cameraman หลักสิบ80 gem Legend มีอยู่แล้ว พวก ลาสเทอร์กีอะไรเงี้ย Epic หาตัวโหดก่อน โหพี่ไมโครเวฟกล้ามโต Pendulum Clockman ก็ไม่ได้มีตัวไหนนะ โอ้โห ใครมันขายซอเนี่ย Toxic ราคาขึ้นเหรอ น่าจะใช่อ่ะเพราะว่าไอ อินเจเลตไททันเคสมันโดนเอาออกไปแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าราคาของไอ้ Toxic มันจะขึ้นนะ เพราะอินเจเลตไททันเคสมันโดนไปแล้วซื้อกล่องอะไรดีอ่ะไม่เอาดีกว่าไป และไอ้คนที่มันเปิดได้ Titan Firework Man มันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ปลอมนะทุกคน อย่าไปเชื่อนะอันนี้ปลอม นี่ของปลอม 100% เดี๋ยว เราจะให้เขา เราลองให้เขาเซ็นตัวนี้ดูก่อน เนี่ย อันนี้ปลอม 100% อย่าเลยนะ อย่าไปเทรดแบบนี้ ปลอม อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บาย